วันนี้อากาศดีนะ แม่เจ้าโว้ย
โอ้ว้าว
เป็นวิวที่สวยจริงๆ
จริงอย่างคุณว่า
เราควรถ่ายรูปไว้เป็นความทรงจำ
อือหือนายช่วยไปขอคนนั้นมาถ่ายรูปเราหน่อยสิ
เฮ้ย คุณครับช่วยถ่ายรูปคู่ให้หน่อยได้ไหมครับ
ครับผม ได้เลยครับไม่มีปัญหา
นี่ครับ ขอบคุณครับ พร้อมไหม
<chuckles>
ไม่คุณต้องอยู่ฝั่งนี้ส่วนผมอยู่ฝั่งนั้นพร้อมนะ
อ๋อโอเคต้องอีกฝั่งเหรอโอเคโอเคอืม
โอเค
เอ่อฮะ
ฮัจยา
3 2 1
ได้ไหมคะ
คุณเลือกคนถ่ายได้ถูกต้องแล้วอันที่จริงแล้วผมเป็นช่างภาพ
เป็นไงบ้างครับ โอ้คุณเป็นช่างภาพ
ใช
โอ้
่
ว้าว เจ๋งเลยครับ สุดยอดไปเลย ถ่ายเชี่ยอะไรของมัน คุณครับผมว่ารูปนี้มัน
รูปนี้มันทำไม
ผมชอบมากเลยครับ
อืมฉันว่ามันออกมา
สวย แฟนผมบอกว่าสวยครับ ไม่เคยเจอใครถ่ายดีเหมือนคุณมาก่อนเลย
โอเคไม่มีปัญหายินดีเสมอ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ เป็นรูปคู่ที่สวยมากครับ ผมจะโพสต์ลงเฟซบุ๊กตอนนี้เลย
หมายความว่าไงอะรูปห่วยมาก
ผมรู้ว่ามันห่วย แต่ผมจะไม่พูดความจริงกับเขา ดูเขาสิ คนหรือควายธนูที่เราจะทำคือรอให้เขาไปก่อน
โอเค
แล้วเราก็จะรอให้คนที่ผ่านมาทางนี้ถ่ายรูปให้เราใหม่ โดยที่หมอนั่นไม่ต้องฆ่าเราคุณเข้าใจใช่ไหมที่รัก
อืมอ่ะโอเคโอเคอืมใช่ฉันก็ว่างั้นอ่ะอืม
ถ้าคุณอยากอยู่ถึงวันแต่งงานต้องทำแบบนี้
เอออย่างนั้นแหละอืม
3 2 1นั่นไงเขาไปแล้ว
โอเค
คุณครับ
ครับ
ช่วยถ่ายรูปคู่ให้เราหน่อยครับ
ครับได้เลยครับสบายมาก
เดี๋ยวผมจะจับเธอหมุนนะครับแล้วก็ทิ้งตัวลงคุณก็ค่อยถ่ายรูปให้เรามาที่รักพร้อมยัง
ค่ะค่ะ <chuckles> รบกวนด้วยค่ะตามที่เขาว่าเลยต้องออกมาดีแน่ และ
อ่าฮะ
โอเค3 2 1โอเครูปสวยมากได้แล้วครับ
เฮ้
แกคิดว่าฉันโง่หรือไง
อะไรโง่เนี่ยนะ ไม่ ผมไม่คิดแบบนั้น
แกบอกว่าชอบรูปของฉันแต่แกโกหก
ผมชอบรูปของคุณเพียงแต่ว่าอะไรช่วยคิดหน่อย
เขากระพริบตาทำไมอ่ะ
ผมกระพริบตาเหรอ
ใช่
แกรอให้ฉันไปแล้วเอาคนอื่นมาถ่ายรูปใหม่อีกรอบ
เรารอให้นายไปงั้นเหรอ
นั่นแหละที่แกทำ
นี่นายเฝ้าดูพวกเราตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ใช่ฉันดูแกตลอดตอนที่ฉันไปแกบอกว่าจะโพสต์ลงเฟซ
ใช่ ฉันโพสต์ลงแล้วไง
ออกมาดูสิไหนบอกว่าโพสต์แล้วไงออกมาให้ฉันดูตอนนี้เลย
คือว่าผมยังไม่ได้โพสต์หรอกครับ แต่ว่าโพสต์แน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้สัญญาณเน็ต
ใช่ที่นี่สัญญาณแย่มากเลยอ่ะใช่ค่ะเขาอยากจะอัพใจจะขาดนะ
อ่ะฮะ ตามที่เธอพูดเลยผมอยากอัพแทบใจจะขาด
พวกเราก็เลย
ใช่ใช่คุณพูดถูกแต่ว่าสัญญาณเน็ตมันไม่ดี
ใช่ไหมอ๋อ
ฉันย้ายมาที่เมืองนี้เพื่อที่จะเป็นช่างภาพ
โอ้จริงเหรอ
และสิ่งที่แกทำแกทำลายฝันฉัน
มันไม่ใช่อย่างที่นายคิดเลยนะ
และตอนนี้ฉันจะกระทืบแก
คือว่ามันต้องมีทางออกสิงั้นเอาแบบนี้ไหมผมจะให้คุณถ่ายรูปผมอีกรอบนึงก็ได้นะ
ฮะ ฮัลโหล อะไรนะ ช่างภาพที่เราจ้างมา cancel งานแล้ว
หมายความว่าไงพรุ่งนี้เราแต่ง้งานนะ
โอ คุณพี่อยากได้ตากล้องสำหรับพรุ่งนี้ไหม
ฮะ
ไม่
เดี๋ยวก่อนเขาอาจจะถ่ายรูปดีก็ได้ใครจะรู้
ไม่ ไม่
ฉันให้แกสองทางเลือกทางเลือกที่หนึ่งพรุ่งนี้ฉันจะถ่ายรูปสวยๆให้นาย
และทางเลือกที่สองล่ะ
แกจะไม่มีชีวิตเห็นงานแต่งตัวเอง
ฉันแต่ว่าที่รัก
ไม่ ไม่
ตกลง
ไม่